มาต่อกันค่ะสำหรับEP นี้นะคะบีก็จะมานำเสนอบอนสีที่เป็น สัญลักษณ์ของสวนบีเลยนะคะ คืออะไรบอนสีที่บีชอบและสะสมเนาะเป็นบอนเก่าโบราณนะคะ ซึ่งบอนสี พวกนี้ก็จะอยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ ก็เดี๋ยวบีจะพาไปดูกำแพงที่บีเพ้นที่สวนบอนสีด้วยนะคะ วันนี้บีก็จะพามาดูภาพเพ้นท์บอนสีที่สวนบอนสีของบีนะคะ ที่บีเคยบอกไว้ว่า ของบีจะเพ้นท์เป็นตับพุทธประวัตินะคะ มาดูกันที่รูปแรกนะคะ รูปนี้จะเป็น ชมพูทวีปนะคะ ก็จะเป็นบอนสี พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะ แต่เนี่ยมันก็จะออกซีดๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาก็โดนแดดโดนอะไรเยอะนะคะ มาตัวที่2ตัวนี้ก็ราคาแพงนะคะ ก็หายากด้วย ตัวนี้จะเป็น ฤาษีโกธัญญะนะคะ เป็นบอนกาบ ป้ายแดงนะคะ สวยมากนะคะ ดูรายละเอียดการเพ้นท์คือแบบ สวยเหมือนจริงเลยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อสวนนะคะ อันนี้จะ เป็น ชินบัญชรนะคะ แต่ว่าจะเป็นชินบัญชรที่กัดสีเต็มใบแล้วนะคะ ก็จะออกเป็นม่วงๆเข้มๆนะคะ สวยมากนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น อสงไขย แต่ว่าบีไม่ได้เอารูปที่เป็นกัดสีแดงเข้มให้เขาดูอะค่ะ บีเอารูปที่เป็น ที่ตอนที่เขายังไม่กัดสีแดง เพราะว่าเห็นไหมคะเนี่ยมันจะไล่แดงมาเรื่อยๆ มันจะกัดแดงแล้วก็ป้ายเขียวเนาะ แต่ว่าใบเนี้ยตอนที่เบียร์ให้เขาดูมันเป็นใบที่ยังไม่ได้กัดแดง เขาก็เลยเพ้นออกมาเป็นแบบนี้เป็นอสงไขยนะคะ ส่วนรูปที่ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น สีมหาโพธิ์นะคะ สวยมากเห็นไหม ก็จะเป็นบอนกระดูกเขียวขอบเขียวแล้วก็กัดสีชมพู คือบอนตัวนี้ต้องเก็บนะ มันสวยสวยมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่บีชอบมากๆเลยนะคะ ที่บีบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาจะเพ้นเป็นรูปหัวใจนะคะ เหมือนหัวใจเลยเนาะ ต้นนี้ชื่อว่า
พระโมคคัลลานะนะคะ เป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอนที่บีชอบมากๆอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ เป็นรูปหัวใจเนาะ จะเป็นขอบสีเขียว ตรงกลางจะเป็นกัดสีแดง แล้วก็มีกระดูกสีขาวสวยมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวขอคิดมหาชาตินะคะ มหาชาติก็จะเป็นบอนที่จะบอกว่าที่จริงเขาจะออกส้มนะ แต่ว่าถ้าเขาแก่มาเขาก็จะออกเป็นสีแบบส้มเข้มๆ แต่เนี้ยเหมือนเขาเพ้นเขาจะออกน้ำตาลด้วยนะคะ เขาก็เลยเพ้นตอนใบแก่ คือใบแก่มันจะออกส้มอมน้ำตาลนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความส้มอยู่สวยมาก อันนี้คือแดดออกนะ เห็นไหมพอสะท้อนแดดอ่ะ มันจะออกส้มเลยเนาะ พอยังไม่มีแดดมันก็จะออกน้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็น สีมหาโพธิ์เหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็นนี่นะเขียวๆจะเป็น ม้ากันทกะนะคะ สวยมากเลยบีก็เคยทำจำนวนอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าให้ลูกดกนะม้ากันทกะเนี่ยให้ลูกดกมากนะคะ ที่จริงม้ากันทกะเนี่ยคือเขียวยังไม่ได้เป็นกัดสีนะ ถ้าเขากัดสีมาเต็มใบอ่ะเขาจะออกสีน้ำตาลทองทองสวยมากเลยนะ เดี๋ยวบีจะขึ้นรูปให้ดูนะ ต้นที่เขาแบบว่ากัดเต็มฟอร์มนะคะ อันนี้จะเป็นนางสุชาดานะคะ ก็จะเป็นบอนกัดสี ทีแรกก็จะเป็นขาวก่อน แล้วก็จะกัดสีแดงมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นขอบเขียวแบบนี้สวยมากๆอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ นี่ ต้นนี้ก็จะเป็น อะไรนะ องคุลิมานนะ องคุลิมานที่แบบว่าจะออกเป็นสีประมาณนี้นะคะ สวยดีเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น สีมหาโพธิ์ แล้วก็นี่ภาพสุดท้ายคือสวยมาก อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ชมพูทวีปนะคะ นี่ตรงบนสุดก็จะเป็น อสงไขยนะคะ นี่เดี๋ยวบีให้ดู นี่ก็จะเป็นภาพมุมกว้างนะคะ พื้นเขาอาจจะแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ พอดีพ่อเขาเอาไม้ไผ่มาวางนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะถ้ามองมามุมนี้ก็จะเห็นเป็นสวนบอนสีของบีนะคะ เดี๋ยวว่างๆนะ ว่างๆบีจะมาถ่ายให้ชมสวนบียังไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงเยอะเลย เดี๋ยวรอฝนตกนะคะ ก็จะ มีปลา มีอะไรปล่อยด้วยนะ อยู่ในสระเมื่อกี้ แล้วก็บีเคยฝันว่ามีพญานาค ก็ไม่เชิงพญานาค เป็นงูเห่าเผือกสีขาวนะ อยู่ในนี้ บีก็จะไหว้ตลอด นึกถึงปู่ตลอดนะ บีก็ไม่รู้ว่าจะเป็นย่าหรือปู่นะ แต่ว่าบีก็ไหว้ตลอด นี่ก็เป็น เนี่ยแหละ เป็น โรงเรือนของบีนะคะ เดี๋ยวว่างๆก็จะมาถ่ายให้ชมนะคะ ก็ ขอรีวิวเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวว่างๆมาถ่ายตัวเต็มให้ชมอีกรอบนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ พอชมภาพเพ้นเสร็จแล้วนะคะ บีก็จะพามาดูต้นจริงนะคะ ที่จำหน่ายเนาะ โอเค สำหรับบอนสี ที่บีเพ้นนะคะ แล้วก็ไปดูมาแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาดูต้นจริงแล้วก็ขายจริงนะคะสำหรับต้นนี้ชื่อว่านางสุชาดานะคะ อยู่ในตักพุทธประวัติ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย นี่ ฟอร์มสวยมากนะคะ จะบอกว่า ปกติบีขายอยู่ 450 นะ วันนี้เอาไปที่ 200 บาทนะคะ นางสุชาดา ฟอร์มนี้ แต่ว่าถ้าใครงบน้อย แต่ว่าอยากได้ต้นเล็กลงมา ถ้าต้นใหญ่บีขอที่ 200 นะคะ ค่าส่งเหมาเหมา 60 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาเหมา 60 บาทนะคะ สั่งกี่ต้นก็ให้ 60 บาทเนาะ มาต้น ที่2ของนางสุชาดานะคะ ไซส์เล็กลงมานิดนึง ไซส์เล็กลงมานิดนึง บีขอที่ราคา 180 บาทนะคะ สำหรับนางสุชาดานี่ อันนี้คือไซส์ใหญ่เนาะ 200 บาท ใครอยากได้ไซส์ไหนก็จัดได้เลยนะคะ มา ต้นที่2นะคะ คือเป็นบอนที่ฮิตตลอดกาลนะคะ ต้นนี้อุ้ยถ้าเป็นสมัยก่อนฟอร์มเท่านี้ก็อยู่ที่เป็นหมื่นสองหมื่นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่แพงนะคะ คือซื้อได้เลยเนาะ บีปล่อยอยู่ที่190 บาทนะคะสำหรับ อสงไขยนะคะ บีลืมบอกชื่อต้นนี้ชื่อว่าบอนสีอสงไขยนะคะ ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบีพาไปนี่นะคะ เดี๋ยวบีก็จะถ่ายรูปให้เลือกนะคะ อสงไขยของบีมีแต่ต้นสวยๆนะคะ นี่ ต้นนี้บีจะบอกเลยว่าไม่มีใครมีนะ คือมีก็มีน้อยอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอก มันก็อาจจะมีนะบางส่วน แต่ว่ามีน้อย ต้นนี้ชื่อว่า มหาชาตินะคะ เป็นบอนที่อยู่ในตับพุทธประวัติอีกต้นหนึ่งเนาะ มหาชาติเนี่ยเป็นบอนที่สวยมากๆต้นหนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวบีก็จะขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ มหาชาติจะเป็นบอนกระดูกเขียว เห็นไหมคะ ขอบเขียว แล้วก็สีเนี่ยจะออกสี ส้มอมแดงนะคะ เห็นไหม คือสวยมากเลย มันสะท้อนแสงนิดนึงเนาะ เอามามุมนี้ สวยนะคะ คือฟอร์มไม่เล็กด้วย ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยนะสำหรับมหาชาติเนาะ บีเคยซื้อมาตอนนั้นราคาอยู่ที่ 600-700 อ่ะ ต้นเล็กๆ baby เนาะ แต่ว่าอันนี้ไซส์ใหญ่เลย คือคุ้มเลยนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มเลยเนาะ บีให้ที่ด้วยความที่เขาหายากด้วยนะคะ บีให้ที่ราคาใคร สะสมอยู่หรือว่ากำลังหาอยู่เนาะ บีให้ที่ราคา 220 บาทนะ ใครที่ชอบ บอนเก่าแล้วก็หายาก แล้วก็บอนที่มี ตับมีความหมายแบบนี้ก็คือเป็นอยู่ในตับพุทธประวัติชื่อมหาชาติแบบนี้นะคะ ก็เอฟได้เนาะ ต้นละ 220 บาท มีเยอะ เดี๋ยวบีก็จะถ่ายรูปให้เลือกนะคะ นี่นะคะ มหาชาติของบีก็มีจำนวนพอสมควรนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็ FB ได้นะคะ มา พอมีมหาชาติแล้วก็ต้องมี นี่เลย องคุลีมานต้นใหญ่ๆเลยนะคะ บีจะบอกว่าองคุลีมานนะเขาเป็นไม้ที่ สวยตลอดกาลสำหรับบีนะ บีชอบมากเลยองคุลีมานนะ นี่อยู่กระถาง6นิ้ว ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้คือกระถาง6นิ้วนะคะ แต่ว่าเอาไปเปลี่ยนกระถาง10นิ้วได้แล้วนะคะ เนี่ยบียกให้ดู ใหญ่มากนะคะ เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10นิ้วได้เลยเนาะ บีขายอยู่ ประมาณ290 บาทอะแต่ว่าวันนี้บีขอที่250 บาทนะคะ นี่250 บาท สำหรับ องคุลีมานนะคะ ส่วนใครที่ งบน้อยอยากได้ต้นเล็กลงมานะคะ ต้นเล็กลงมาประมาณนี้ แต่ฟอร์มสวยนะ นี่นะ ต้นคือมันไม่ได้เล็กนะ มันใหญ่นั่นแหละ แต่หมายถึงว่าอยู่กระถาง4นิ้วนะคะ แบบนี้เอาไปที่ราคา 140 บาทนะคะ 140 บาทสำหรับไซส์นี้กระถาง4นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็นกระถาง6นิ้วอ่ะบีขอที่ราคา 250 บาทนะคะ นี่เดี๋ยวบีจะถ่ายรูปให้เลือกเนาะต้นนี้เป็นไฮไลท์ของตับพุทธประวัตินะคะ ชื่อว่าชินบัญชรนะคะ นี่ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดี๋ยวบีก็จะเลือกเอาต้นที่พอกัดสีมาให้ก่อนนะคะ ใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อน แต่ว่าอันไหนที่มันกัดสีมาแล้วราคามันก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ ถ้าใครอยากได้กัดสีมาแบบนี้ กัดสีมาแบบนี้เลย ก็ ปกติบีเคยขายกัดสีมาแบบนี้บีเคยขายอยู่ที่300นะ นี่ ถ้ากัดสีสวยๆมาแบบนี้แล้วบีเคยขายชินบัญชรอยู่300กัดสีแบบนี้ แต่วันนี้เอาไปที่ กัดสีมาแล้วนะคะ เอาไปที่250นะคะ แล้วก็ไอ้ที่เริ่มกัดสีมาแบบนี้นะคะ เริ่มกัดสีมาแบบนี้เอาไปที่ราคา190 บาทนะคะ190 บาทบีก็จะถ่ายรูปให้เลือกนี่นะ <laughs> พอดีบีไม่ได้มีเวลาแบบถอนหญ้าให้เขานะคะ นี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ190 บาท คือแบบนี่นะสวยเยอะเลยนะคะ สีเริ่มมาเริ่มอะไร ที่บีไม่ถอนหญ้าเพราะว่าให้มันคุมแดดคุมอะไรให้เขาด้วย <laughs> ก็เลยไม่ได้ถอนนะคะ นี่แต่ว่าถ้าว่างก็ถอนนะ มันจะได้แบบว่าสวยๆมองดูสะอาดตานะคะ สำหรับต้นนี้ไม่มีไม่ได้นะคะต้นนี้ชื่อว่าชมพูทวีปนะคะ สวยมากเป็นบอนป้ายนะคะ พื้นเขียวป้ายชมพูแล้วก็กระดูกแกออกสีดำนะคะ สวยมากๆเลย ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่นะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ปกติบีจะขายอยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาท ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลย วันนี้เอาไปที่190 บาทเนาะบีก็มีแต่สวยๆเลยนะ เดี๋ยวบีเอาให้ชมค่ะ190 บาทนะคะ นี่ชอบต้นไหนก็เลือกได้เลย สวยๆทั้งนั้นเลย บีจะบอกว่ากว่าจะได้ป้ายสวยๆแบบนี้ไม่ง่ายนะคะ ยากมากนะคะ ฝากอุดหนุนบีด้วยนะคะ ราคาถูกๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ปกติ ไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะคะ สมัยก่อนเนาะ สมัยนี้ก็ช่างมัน สมัยนี้ก็ช่างมันไปก่อน มาต่อนะคะ ต่อที่ต้นนี้ไม่มีไม่ได้นะคะ เขาเป็นบอนที่สวยหวานนะคะ มาให้ดูมุมนี้ คือบอนสีช่วงหน้าร้อนน่ะ เวลาส่งมันก็อาจจะมีใบเหี่ยวใบอะไรบ้างนะคะ ก็ ขอคนรับได้นิดนึงเนาะ ไม่ดราม่าเยอะ เพราะว่าหน้าร้อนเรารู้อยู่ว่าเวลาส่งบอนบีก็แพ็คอย่างดีเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจอากาศ <laughs> บ้านเราเนาะว่ามันแบบร้อนมากๆเนาะ ตอนนี้บีเข้ามาถ่ายในตู้เนี่ย คือบีก็อยู่เหมือนอยู่ในซาวน่านะ เหงื่อแตกเลยนะ เนี่ยมันเป็นตู้ใหญ่นะคะ เป็นตู้อบใหญ่เลยก็คือร้อนสุดๆ <laughs> มาต้นนี้ชื่อว่า สีมหาโพธิ์นะคะ สวยหวานเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบบอนสีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ ไซส์นี้ คือใหญ่แล้วนะคะ ไม่เล็กนะ แล้วก็ สีมหาโพธิ์เนี่ยค่อนข้างจะหายากอยู่นะ ปกติบีก็ขายอยู่ประมาณ 250 ถึง 400 นะคะ ถ้าฟอร์มแบบนี้บีจะขายอยู่ประมาณ 400 เลยแหละ แต่ว่าวันนี้บีให้ราคาโปรนะคะ ใครอยากได้เนาะ สำหรับสีมหาโพธิ์เอาไปที่ราคา 180 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์ 180 บาทเนาะ คุ้มมากนะ บีบอกเลยคุ้มสุดๆ อ่ะ ต้นนี้ห้ามลืมนะคะ <laughs> ต้นนี้คืออะไร ต้นนี้คือบอนกาบนะคะ ในตับพุทธประวัติอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้น้องชื่อว่า พระโมคคัลลานะนะคะ พระโมคคัลลานะจะเป็นบอนกาบนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีแข้งแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าบอนกาบสวยมาก คืออย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเพ้นไปแล้วเนาะ มันจะสวยสุดๆเลยนะคะ บีก็เลย ชอบนะ เป็นบอนอีกตัวที่บีชอบมากๆเลยนะคะ เขาเพ้นเป็นรูปหัวใจด้วยเนาะ คือแบบเขาเข้าใจทำนะสำหรับอาร์ติสที่มาเพ้นให้บี ต้นนี้นะคะ ไซส์ใหญ่นะ ไม่เล็กนะ บีให้ไซส์ใหญ่แบบนี้ไปเลยเนาะ แล้วก็ เอาไปเลี้ยง เปลี่ยนกระถาง 8 นิ้วสวยๆนะคะ เปลี่ยน 8 นิ้วได้เลยนะคะ นี่ใหญ่แล้ว เอาไปที่ราคา 150 บาทนะคะ ราคาโปรเนาะ 150 บาท บีจะบอกว่า EP 1 ที่บีให้ไป 120 อ่ะ มันจะต้นเล็กนะ แต่อันนี้คือฟอร์มใหญ่กว่านะคะ ฟอร์มใหญ่กว่า นี่นะคะ เอาไปที่ 150 บาทสำหรับพระโมคคัลลานะนะคะ เป็น พระโมคคัลลานะไซส์นี้นะคะ บีก็ให้100นะสำหรับคนงบน้อย แต่ว่าไซส์ใหญ่ 150 บาทนะคะ นี่เผื่อบางคนบอกว่าอ๋ออยากได้ต้นเล็กอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตับพุทธประวัตินะคะ ที่บีอยากเอามานำเสนอแล้วก็เผื่อใครสะสมอยู่เนาะที่จริงมันจะมีพวก อะไรนะ ที่เป็นฤาษีโกธัญญาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าราคามันก็จะแพงไปอีกนะคะบีก็เลยเอาพวกที่ราคาเบาๆมาแบ่งบ้างนะคะฟอร์มสวยนะบอนสีบีฟอร์มสวยนะนี่ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสะสมตับนี้ก็ ยังไม่มีต้นไหนก็ฝากอุดหนุนบีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะค่าจัดส่งนะคะเหมา 60 บาทนะคะไม่ได้รวมนะคะราคาที่บอกไปวันนี้ไม่ได้รวมค่าส่งนะคะจะคิดค่าส่งแยกนะคะอยู่ที่ราคาเหมา60 บาทนะคะสั่งกี่ต้นก็60 บาทค่ะ